ไปโรงเรีย
โอ
น้
ไปโรงเรียนพี่ปลื้มจะไปโรงเรียนไปโรงเรียนวันแรก จะร้องไห้กลับบ้านไห
ไหน
ไม่ร้องครับ
ม
ไปแล้ว
เก่งมาก
จะขึ้นไงลูกปะไปโรงเรียน ไปโรงเรียนนู่น มีพี่ๆเขาเต็มเลย
กลับบ้าน
มาชื่ออะไรนะคะ
มา น้อง
ชื่อน้องปื้ม
ชื่อน้องปื้มมาน้องปื้มหาคุณครูลูกมาเร็วร้องอย่าต้องทำใจนะคุณ
ปื้มไปเร็วไป หาคุณครู
ค่ะค่ะ
แม่นะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ต้องกลัว มาอย่างเงี้ยยังไงก็ดูแลทั่วถึงไปเถอะ
นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่ปื้ม
ไปโรงเรียน
โอ้ไปโรงเรียนพี่ปื้มจะไปโรงเรียนไปโรงเรียนวันแรกใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นี่
บุกเจอด้วย
โรงเรียนเตรียมอนุบาลดูซิวันนี้พี่ปื้มจะร้องไห้ไหม พี่ปื้มจะร้องไห้ไหมไปโรงเรียนเนี่ย
ไม่ร้องไปถึงก็
อันนี้มานี่ก่อน เตรียมพร้อมหรือยังขึ้นรถเรียบร้อยแล้วพี่ปื้มจะไปโรงเรียนพี่ปื้มเตรียมพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ไปเลยใช่ไหม
ไปเลย
ไปจะพร้อมแล้วจะไปแล้ววันนี้ไปกับใครมีแม่ไปส่งมีพ่อไปส่ง
แล้วก็มีบึ้ม
ครับพี่ปื้มด้วย
น้องโกดอ่ะ
น้อง
น้องโปรดอยู่บ้านนะดูซิพี่ปื้มจะ
กูดูบ้าง
ไปรอดไหมวันเนี้ย
ไว้
ไปรอดโอเค
เดี๋ยวคุณครูจะโทรตามให้กลับบ้านไหมเนี่ย
แม่รถมอมาแล้ว
<laughs>
บอกเขารถมอมาแล้วครับ
ไปลองดูสิไป เดินทางออกเดินทาง
ไหนรถ พ่อ
จะร้องไห้กลับบ้านไห
ไหน
ไม่ร้องครับ
ม
ไปแล้ว
เก่งมาก
จะคอยดูนะ
ไหนอะเป็นรถมั่ว
ครับถึงแล้วโรงเรียนพี่ปื้ม โรงเรียนวัดอะไรเนี่ยอบต.วัดปิง อ้าวลงรถ เอ้ย
ต้องไป อยาก
พอเหอะพ่อเดี๋ยวถ่ายเข้าไปนี่
เดี๋ยวเน่
คืออะไร ออกอาการไม่ดี <laughs> ฝากขึ้นหน่อยลูกปะไปโรงเรียน ไปโรงเรียนนู่นมีพี่ๆเขาเต็มเลย
กลับบ้าน
จะร้องไห้กลับบ้านไหม
ไม่ร้องครับเก่งมาก
ไปเหรอ
กลับอะไรโม
อยู่กับคุณครูอยู่กับคุณครู
สัก11 โมง
โอเคค่ะ
นะ
อันนี้ใช้ที่นอนอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ไปเร็วไปโรงเรียนลูก
มาชื่ออะไรนะคะ
มา น้อง
ชื่อน้องปื้ม
ชื่อน้องปื้มมาน้องปื้มหาคุณครูลูกมาเร็วร้องอย่าต้องทำใจนะคุณ
เพิ่มไปเร็วไปหาคุณครู
ค่ะค่ะ
แม่นะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ต้องกลัว มาอย่างเงี้ยยังไงก็ดูแลทั่วถึงไปเถอะ คุณแม่ไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
บ๊ายบายลูกพี่ปื้ม
น้องปื้มแม่เขาต้องไปกินข้าวลูกเนาะ แม่เขาต้องไปกินข้าวพ่อเขาต้องขับรถให้แม่เนาะ
จะกลับบ้านแล้วส่งพี่ปื้มแล้วพี่ปื้มร้องไห้เรียบร้อย เขาให้กลับกี่โมง10 โมง
10 โมงเดี๋ยวมารับ
เดี๋ยวค่อยมารับใหม่ ไม่ถ่ายหรอกคลิปรถโม่จะถ่ายเด็กเนี่ยวันนี้เป็นยังไงไปโรงเรียนครับ
ร้องหยุดหยุดร้องร้อง
หา พี่ปื้มเป็นยังไง
เยอะจัง
ไปโรงเรียนวันแรก พ่อไม่ได้ไปรับเลยเนาะ แม่ไปรับแล้วครูว่ายังไงครับ
ร้องไห้ร้องร้องหยุดหยุดก็เริ่มดีแล้วแหละคุณแม่
ไปโรงเรียนวันนี้เป็นยังไงสนุกไหม
สนุก
พรุ่งนี้ไปอีกไหม
แต่พรุ่งนี้ไปอีก
ไปอีกเนาะ วันนี้คุณครูบอกว่าร้องไห้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันเป็นยังไงค่อยจะตามกัน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายกล้องนะ
บ๊ายบาย
กดติดตามให้พี่ปื้มด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูใหม่ว่าพี่ปื้มไปโรงเรียนจะเป็นยังไง วันนี้ไปดูรถโม่ก่อนใช่ไหม
ไปดูรถมาก่อน
ไป